เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน เปลี่ยนได้ไม่เร็ว เปลี่ยนไม่ได้ดังใจสักทีนะครับ วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆนะครับ มาสอนวิธีการเปลี่ยนคอร์ดได้ทันนะครับ เราจะเริ่มจากฟอร์มคอร์ดนี้เลย ฟอร์มคอร์ด G นะครับ ฟอร์มคอร์ด E minor ต่อไป A minor ต่อไป D เราลองใช้ 4 คอร์ดนี้นะครับ ในการฝึกนะครับ ทีนี้วิธีการฝึกซ้อมที่ถูกต้องนะครับ บางคนซ้อมก็จริงแต่ซ้อมผิดวิธี บางคนซ้อมนะครับ แต่ไม่ได้ซ้อมนั่นคือเราไปเล่นนั่นเอง อันนี้คือการเล่นนะครับ อันนี้คือการเล่นเนาะ ทีนี้วิธีการซ้อมอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนคอร์ดได้ไวขึ้น ได้ทันขึ้น ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับ นั่นก็คือหยุดมือขวาแล้วก็ไปโฟกัสที่มือซ้ายนะครับ โฟกัสยังไง ตอนแรกที่เราฝึกนะครับ เราจะฝึกจับคอร์ดใช่ไหมครับ แล้วก็ตีคอร์ดไปด้วย นั่นคือตอนนี้สมองเราแบ่งเป็น2ซี่นะครับ ทั้งมือซ้ายมือขวา ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะโฟกัสมือใดมือหนึ่งได้เลย เราจะเอามือขวาออกไปนะครับ แล้วเราจะมาโฟกัสที่มือซ้ายนะครับ โฟกัสมือซ้ายก็คือ อย่างเช่นเราจับคอร์ด G เราก็จะมีสมาธิกับมือซ้ายมากขึ้น เราก็จะได้เห็นรูปคอร์ดของเรานะครับ ช่วงแรกๆที่เราจับ เราก็จะอาจจะยังใส่ทีละนิ้วอยู่ อย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงแรกเราอาจจะใส่ทีละนิ้ว ต่อไปเราก็เปลี่ยนมาเป็น E minor ใส่ทีละนิ้วเหมือนเดิม ช้าไม่เป็นไร ต่อไปเราก็เปลี่ยนมาเป็น A minor ต่อไปเราก็เปลี่ยนมาเป็นคอร์ด D major นะครับ เราลองทำอย่างนี้ย้ำๆดู ทำไปเรื่อยๆเลย ทำอย่างนี้นะครับ ลองตั้งเป้าหมายการทำแบบนี้ดูสัก1อาทิตย์ครับ แล้วเราก็จะมาดูพัฒนาการของเราในอาทิตย์ต่อไป ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ นิ้วของเราก็จะเป็นแบบนี้ในการเปลี่ยนคอร์ดนะ ดูนิ้วผมนะครับ การเปลี่ยนคอร์ดปุ๊บ มันจะไปเร็วเลยโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือนอกจากเราจะใช้สมองจดจำแล้ว เราต้องยังใช้กล้ามเนื้อจดจำด้วย เราต้องใช้2อย่างเลย เราควรฝึกแบบนี้บ่อยๆครับ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนคอร์ดได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า ถ้าใครอยากเรียนกีตาร์นะครับ มาพบผมได้ที่ศูนย์รวมครูสอนกีตาร์แห่งประเทศไทยนะครับ มีอยู่2สาขานะ มีสาขาราชเทวี แล้วก็บางแคนะครับ บ๊ายบาย